สวัสดีครับผมวันนี้นะครับมาเรียนภาษาจีนกับโอวหยางเหล่าชรือนะครับสำหรับ part นี้นะฮะเราจะเรียนเกี่ยวกับ สระเดี่ยวแล้วก็สระผสมนะครับก็คือ韵母和复韵母นะฮะอย่างเช่น EP ที่แล้วนี้เราได้เรียนเกี่ยวกับ พินอินก็คือเชิงหมู่ไปแล้วนะครับก็คือพยัญชนะนะฮะ เราไปดูกันดีกว่าว่า สระเดี่ยวกับสระผสมในภาษาจีนเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผม นี่นะครับ ขอลบก็แป๊บหนึ่งนะฮะเมื่อกี้เยอะไปหมดเลยนะฮะ สำหรับ ยื่นหมู่นะฮะยื่นหมู่ในภาษาจีนนะครับแปลว่าสระนะฮะแปลว่าสระนะครับสระในภาษาจีนเนี่ยจะมีทั้งหมด6ตัวด้วยกันนะครับก็คือตามนี้เลยนะครับผมแต่ละตัวอ่านออกเสียงว่าอะไรบ้างนะครับอย่างเช่นตัวแรกนะครับตัวนี้นะครับออกเสียงว่า R นะฮะตัวที่2ครับออกเสียงว่า O ครับตัวที่3ออกเสียงว่า E ครับตัวที่4ออกเสียงว่า E ครับตัวที่5ออกเสียงว่า U และตัวสุดท้ายออกเสียงว่า U นะฮะตรงนี้ต้องทำปากจูหน่อยๆนะครับผมก็คือ U นะฮะ โอเคเมื่อเราอ่านออกเสียงได้ทั้ง5ตัวแล้วนะครับก็คือ R O E E U U ใช่ไหมครับทีนี้เราก็ต้องเข้าสู่กระบวนการการ เทียบเสียงกับตัวอักษรไทยหรือเทียบเสียงกับภาษาไทยว่า สระทั้ง6ตัวเนี้ยเทียบเสียงกับสระในภาษาไทยมันมีเสียงอะไรบ้างนะครับ อย่างเช่นตัว R ตัวแรกนะครับตัว R ตัวนี้ใช่ไหมฮะเทียบเสียงภาษาไทยก็คือสระ R นั่นเอง และสามารถเป็นสระเอียได้ด้วยนะครับแต่เป็นได้ตอนไหนเดี๋ยวจะอธิบายต่อไปนะครับ ต่อไปครับ สระโอออกเสียงเทียบเสียงภาษาไทยก็คือสระโอเหมือนกันนะครับไม่ต้องมีสระอหรือตัวอื่นๆนะครับเสียงนี้เจอที่ไหนให้โอที่นั่นไปเลยนะครับ ต่อไปครับ สระเออนะฮะสระเออและสามารถเป็นสระเอได้อีกด้วยนะครับแต่จะเป็นตอนไหนเดี๋ยวเราไปอธิบายกันที่หลังนะครับผม ต่อไปครับสระอี สระอีเทียบเสียงสระภาษาไทยคือสระอีเหมือนกันนะครับและสามารถเป็นสระอือได้อีกด้วยนะครับผม อันต่อไปครับ อู อูถ้าเทียบเสียงกับภาษาไทยก็คือสระอูนั่นเอง แค่นั้นเลยจบเจอที่ไหน อูที่นั่นนะจ๊ะ ต่อไป อืนะฮะตัวนี้อืในภาษาไทยไม่มีเราก็เลยต้องเทียบเสียงให้เป็นเสียงอืไปเลยครับผมอ่ะทีนี้เรามาดูตัวอย่างกันดีกว่า ในแต่ละสระเนี่ยเขาก็จะมีขั้นตอนหรือวิธีการ ผันเสียงหรืออ่านออกเสียงให้ถูกใช่ไหมครับ อย่างเช่น ครั้งแรกเราจะอ่านออกเสียงสระอา เราจะอ่านออกเสียงสระอาออกยังไงเรามาดูเสียงออกเสียงสระอาออกยังไงอ่ะเช่นเราชื่อยกตัวอย่างตัวพินอิน ปัวอ่ะปัวเทียบเสียงไทยคือรัวอะไรครับปอปาใช่ไหมครับ ฉะนั้นปัวบวกอาปออา ปาแค่นั้นครับคำนี้อ่านว่าปา ลองยกตัวอย่างอีกตัวหนึ่งครับ เช่นตัวนี้อ่านว่ามานะฮะมีตัวอื่นอีก ซาแล้วก็มีอีกถ้าเป็นตัวนี้จานะฮะจานะครับเพราะจอรอใช่ไหมครับเราเรียนไปแล้วในEP แรกเนาะเกี่ยวกับ เชิงหมู่ไปแล้วนะฮะตัวนี้ก็เป็นยื่นหมู่เนาะเอาจืออาจามารวมกันเป็นจือนะกับอาบวกกันเป็นจานะลูกนะไม่อ่านจารานะครับต่อไปครับเสียงโอเจออ่ะยังไม่หมดนะฮะลืมไปโทษทีเสียงเอียเป็นได้ตอนไหนอ่ะเรามาดูการที่จะให้เสียง R เนี่ยออกเสียงเอีย นะฮะการที่จะให้เสียง R ออกเสียงเอียเนี่ยทำได้ตอนไหนทำได้ตอนที่ มี ตัวนี้ โอ้โทษทีครับโทษทีโทษทีนะฮะ คำนี้ถ้าทุกคนเจอตัวนี้นะครับถ้าปกติเราไม่รู้เราจะอ่านออกเสียงว่าอะไรครับเราจะอ่านออกเสียงว่ายานใช่ไหม ยานใช่ไหมแล้ว ถามว่ามันถูกหรือมันผิดอ่านออกเสียงว่ายานผิดนะครับการออกเสียงว่ายานนี่ผิดนะฮะผิดเลย ผิดนะครับสิ่งที่ถูกต้องเราจะต้องออกเสียงว่าเยียนนั่นเองนะครับผม เยียน โอเคนะครับเสียง R จบไปแล้วต่อไปเสียง O ครับ เสียง O นะฮะ เมื่อเทียบเสียงกับภาษาไทยก็คือสระโอใช่ไหมเราชื่อใส่ตัวพยัญชนะตัวนี้ คือตัวมอม้าใช่ไหมตัวนี้อ่านว่าโมใช่ไหม มอโอโม ง่ายๆลองเปลี่ยนตัวเป็น ตัวนี้ for for o for อย่างนี้เป็นต้นครับผมเจอที่ไหน o ที่นั่นนะครับไม่ใช่อเนาะไม่มีสระอนะโอเคต่อไปครับเสียงเออเป็นได้กี่เสียงครับเป็นได้2เสียงแต่เราจะเรียนเสียงเออก่อนตัวแรกนะฮะเราจะเรียนเสียงเออก่อนก็คือง่ายๆเลยพื้นฐาน เอาตัวไหนมาใส่ก็ออกเสียงเออเช่นตัวนี้ออกเสียงเธอ มีอะไรครับ ตัวนี้ เตอ มี เชอแบบนี้เป็นต้นนะครับ ฉะนั้นยังเหลือเสียงอะไร เสียง A ทำยังไงให้เสียงเอนะฮะเป็นเสียง A มีวิธีการดังนี้นะครับ ก็คือข้างหน้านะครับจำไว้เลย ข้างหน้า จะต้องมีตัวเหล่านี้ นั่นก็คือ e e แล้วก็ u นำหน้าเสียงเอ นำหน้าเสียงเอ อย่างนี้ ฉะนั้นคำเหล่านี้จะอ่านออกเสียงว่า เย เย และ เว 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 หรือเวก็ได้นะครับ ฉะนั้นจำไว้เลยทุกคนนะครับจำไว้เลยนะครับว่าถ้าเราเจอ 3 ตัวนี้หน้าตาแบบนี้ให้ออกเสียงสระเอ แม้กระทั่งเสียงอืด้วยเช่นกันนะครับต่อไปเสียงอือเสียงอีโทษทีครับ เสียงอี เราไปดูเสียงอี ทีนี้เสียงอี คู่กับตัวไหนก็ออกเสียง e เหมือนกันนะครับ เช่นคำนี้ปีใช่ไหม นี่เป็นต้น ชีแต่ทีนี้เราอยากให้มันออกเสียงอือทำยังไงอยากให้เขาออกเสียงอือก็มีดังนี้นะครับ นั่นก็คือ เอา พยัญชนะเหล่านี้ นั่นก็คือ จื้อ ชื่อ ชื่อ ยือ จื้อ ชื่อ ซือมีทั้งหมดกี่ตัวครับ มีทั้งหมด 7 ตัวเนี่ย เอาไปทำไม เอาไปบวกกับสระอี จะออกมาเป็นเสียงดังนี้ จื้อ ชื่อ ชื่อ ยือ จื้อ ชื่อ ซือ เอาไปใส่คำเหล่านี้ทั้งหมดออกเสียงสระ ว่าสระอะไรครับ สระอือ สระอือนะครับ เช่นดูจื้อ ชื่อ ชื่อ ยือ จื้อ ชื่อ ซือเป็นต้นนะฮะ ตรงนี้ก็เข้าใจแล้วเนาะต่อไป เสียงอูนะฮะเสียงอูเจอมันที่ไหนให้ทำไมให้อูที่นั่น เช่น ทู มีอะไรอีก ซู มู เป็นต้นครับผม ต่อไปอือ อือเหมือนกันเจอที่ไหนให้อือที่นั่นนะครับ เช่นนีเป็นต้นลีอย่างนี้ ทีนี้เขาจะมีเกณฑ์เหมือนกัน 2 อย่าง ก็คือเกณฑ์ใส่จุดกับ ไม่ใส่จุด การใส่จุดจะใส่เฉพาะ ตัว การใส่จุด จะใส่กับตัวนี้ลูก ตัวเนอกับตัวเลอเนี่ยถ้าเอามาบวกเสียงอืเนี่ยจะออกมาเป็น ตัวนี้ ใส่จุดด้วยนะครับ เหล่านี้ 2 ตัวนี้ อ่านออกเสียงว่า นีกับลีนะครับ ใส่จุดด้วยเนาะอย่าลืม ส่วนไม่ใส่จุดจะใช้เฉพาะตัวนี้ G C C ใช่ไหม G C C บวกด้วยเสียง U จะเท่ากับ G C C ใส่ U แต่ไม่ต้องใส่จุด แต่ไม่ต้องใส่จุด ตัดจุดออกไปเลยนะครับ แต่เวลาให้อ่านว่า G C C นะครับ ไม่ใช่จูชูซูนะ G C C แบบนี้เป็นต้นนะครับ ตรงนี้ทุกคนก็คงเข้าใจไปแล้ว ต่อไปเราก็จะไปเรียนรู้เกี่ยวกับฟู่韵母ก็คือการ เอาสระเดี่ยวทั้ง 6 เนี่ย ไปทำไม ไปผสมกันให้เกิดหลากหลายเสียงขึ้นนะครับ เช่นคำเหล่านี้นะฮะเรามาดูกันดีกว่าว่าคำเหล่านี้อ่านออกเสียงว่าอะไร เราจำคำแรกสระแรก 6 ตัวแรกได้อยู่เนาะ 6 ตัวแรกที่เพิ่งเรียนไปเมื่อกี้นี้ R O E E U U นะ เสียงแรกลูกเสียง R ใช่ไหม เสียงที่ 2 เสียง O 3 E ต่อไป E U U นะ ทีนี้เราจะเอา 6 ตัวเนี่ย มาทำไม มาผสมกันเราจะเอา 6 ตัวนี้มาผสมกันเริ่มจากเสียงที่ 1 เสียง R กับเสียง E บวกกันคำนี้อ่านว่า I นะ I หรือ I ก็ได้นะจ๊ะ ต่อไปเสียง R กับเสียง O บวกกัน R O เป็นเอา หรือ ow R กับพยัญชนะเนเป็นตัวสะกดรวมกันอ่านว่าอาน R กับนใช่ไหม R แล้วก็นหนูบวกกันเป็น อานอานต่อไปลูก R กับงองูนี่นะลูกจำไว้ ng คืององู R กับงองูรวมกันอ่านว่า อัง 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 ต่อไปลูก หมดแล้ว เสียง O เรามาดูเสียง O O กับ U รวมกันเป็น O U O U เป็น O เราชื่อจะจำแบบนี้ เราชื่อจะจำว่าตัว U เนี่ยคือวอแหวนแทนด้วยวอแหวนไปเลย ฉะนั้น O บวกวอแหวนเป็น O O นะ O ต่อไป องตัวนี้ง่ายๆเลยองหรือองก็ได้แล้วแต่คนจะอ่านออกเสียงเนาะต่อไปครับ เสียงเออมาดูเสียงเออ เออตัวนี้นะฮะห่อลิ้นนะเจอตัว R เมื่อไหร่ ห่อลิ้นหน่อย ตัวนี้จะออกเสียงว่า R R ออกกึ่ง R กึ่งเอเนาะ R R ต่อไปครับ E E เป็นเอย เอย เอเนเป็นเอิน เอินอ๋อก็เสียงเอใช่ไหมล่ะตัวนี้คือเสียงเออบวกด้วยนอหนูเป็นเอินนั่นเองเนาะ ต่อไป เอิง เอิง เริ่มง่ายแล้วเนาะเริ่มง่ายต่อไปครับหมดแล้ว เสียง สระอีอ่านไปดูเสียงสระอี เสียงสระอีอีกับอาอีอาอีอาเป็นเอีย หรือเอีย จริงๆแล้วเนี่ยการอ่านเอียเนี่ยคนจีนจะไม่ค่อยอ่านเอียนะลูกนะเขาจะอ่านเอียเอียแบบนี้ต่อไปครับ e บวกเสียงเอาเอาเราเพิ่งเรียนไปเมื่อกี้นี้ e กับเอารวมกันเป็นเอียว เอียว ตรงนี้นะครับจำได้ไหมกฎพิเศษเขาบอกว่าอะไรถ้าเสียงข้างหน้าเออมีตัว e ให้ออกเสียงเออว่า a ใช่ไหมฉะนั้นตัวนี้อ่านว่า e เย เย ต่อไปครับให้ดูในวงเล็บตอนเขียนนะให้เขียนแบบในวงเล็บแต่ตอนอ่านให้อ่านแบบด้านนอกฉะนั้นอ่านว่ายังไงครับ e กับ o รวมกัน e o e o เป็น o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  นะ ต่อไปครับ e กับ an รวมกันเป็นเอียน เอียน อันนี้ก็เป็น in ถูกต้อง in ง่ายมากเลยนะครับ ต่อไป e กับอัง e กับอังเป็นเอียง เอียง ต่อไปครับอันนี้เป็นอิงถูกต้องอิง อันนี้ e กับองรวมกันเลย e องยงยงออกยอหน่อยลูกถ้าเจอตัว i มียอนิดนึงยง อียงนั่นเองยง รวมกันเนาะต่อไปครับ อู อูอูกับอารวมกันเป็นอะไรอูอาวา เราชื่อเคยบอกแล้วว่า ตัวนี้คือวอแหวนเทียบไปเลยเป็นวอแหวนฉะนั้นคำนี้ออกเสียงว่าวา ต่อไปอันนี้อูกับโอเป็นโว อูกับไอเป็นไว ไว เหมือนกันอ่าน เขียนในวงเล็บเขียนแบบในวงเล็บให้อ่านแบบด้านนอกอูเอยเป็นเวย เวย อูอัน อะไรลูกอูอันวาน วาน อูเอินเหมือนกันให้เขียนแบบในวงเล็บแต่เวลาอ่านให้อ่านแบบด้านนอกอ่านว่า เวินเวิน อันนี้นะครับ อูอัง โทษทีนะครับจอดับ เราต้องแชร์จอใหม่อีกรอบหนึ่ง สักครู่นะครับเกิดการผิดพลาดนิดนึงนะครับผม การผิดพลาดจากโปรแกรมนิดนึงนะครับ โอเคโปรแกรมได้กลับมาแล้วนะฮะคำนี้จะอ่านว่าวาง วาง ครับต่อไปอูเอิงเป็นเวิงนั่นเองนะครับผมอ้าว ต่อไปครับเสียงสุดท้ายเสียงอืนะฮะเสียงอื อืตัวนี้ u a เหมือนกันครับจำกฎพิเศษได้ไหมเสียง u อยู่ข้างหน้าใช่ไหมU กับ a เป็น u u ตัวนี้เราซื้อจะเขียนเป็นภาษาไทยนี่ยากมาก ให้จำเป็นแบบนี้ u u u กับ a u ต่อไป u กับ อัน u กับอันเป็น เวียน u กับอันเวียน ใส่เวียนไปเลยต่อไปครับ u กับอุน u กับเนอเป็นอุนวินไปเลยโอเคตรงนี้ทุกคนคงเข้าใจแล้วครับฟู่ยุ่นหมู่นะฮะฟู่ยุ่นหมู่ก็คือสระผสมนั่นเองเนาะ ก็คือเอาสระเดี่ยวมา ในการผสมคำกันนะครับนี่คือฟู่ยุ่นหมู่นั่นเองนะครับทีนี้เราพอได้แล้วเราก็ไปทำแบบฝึกหัดกันดีกว่า นะครับอย่าลืมเขียนชื่อ เลขที่แล้วก็ชั้นด้วยนะครับผม เสียงแรกนะครับจำได้ไหมเอ่ยว่าอ่านออกเสียงว่าอะไรเสียงที่1เราไปดูกันดีกว่า เสียงที่1อ่านออกเสียงว่าอะไรครับ I หรือ I ก็ได้ ต่อไปครับเอาหรือ ow ก็ได้ อันใช่ไหมครับ อัง อัง โอ เพราะมีตัว u ตัว u เปรียบเสียเหมือนวอแหวนใช่ไหม โอ อง r r R เอยนะฮะอันนี้เอยเอิน เอิง ยา หรือเอียก็ได้ เอียว เย อันนี้โยโยใช่ไหมครับอันนี้คือคำอ่านเฉยๆเนาะแต่คำเขียนจริงๆคือตัวนี้นะครับโย เอียน ต่อไปครับ อิน เอียง อิง ยง วา โว ไว เวยตัวนี้นะครับคือคำอ่านเฉยๆส่วนตัวเขียนก็คือ ตัวนี้นะครับเวย ต่อไปครับ วัน เวิน วัง เวิง เยนะเย จำได้ไหมเย เย เวียน และสุดท้าย วินนั่นเองตรงนี้มีใครทำตามเราชื่อถูกหรือเปล่านะฮะถ้าถูกก็เก่งมากเลยนะครับเราไปทำ第二นะคะ请把声母和韵母放在一块儿นะครับก็คือเอา声母กับ韵母มาผสมกันนะครับก็ดูตัวอย่างนะครับอย่างเช่นตัวนี้โมกับอาหนูก็เอามาเขียนแบบนี้เลยโมอาฉะนั้นคำคำนี้อ่านว่ามาใช่ไหมโมอามาแบบนี้เป็นต้นนะครับ โมอามาต่อไป เกอไอ เกอไอไกนั่นเองก็อ่านว่าไก เลอองเลออง ลงนั่นเองนะครับลง โวโอโว นั่นเองอันนี้ก็อ่านว่าโว ตัวนี้นะครับเปลี่ยนแปลงนิดนึงคือตัว e เนาะสระ e เนาะซือ e ซือ ซือตัวนี้อ่านว่าซือนะครับ เพราะตัวซือกับตัว e เนาะสระพยัญชนะซือบวกกับสระ e บวกเป็น ซือนะฮะเพราะตัว s อยู่ในกลุ่มสระที่ทำไม7ตัวที่คู่กับตัวสระ e แล้วจะออกเสียงอือนั่นเองนะครับต่อไป จือ วาจือ วาจวานะครับ จวาต้องเขียนอย่างนี้เนาะไม่ใช่จรานะไม่ใช่จรวาอย่างนี้นะมันจะอ่านยากนะจวาไปเลย ต่อไป จีเอียงเจียงนะเจียงคำนี้อ่านว่าเจียง เนอ ยู นู นู อันนี้ นู ต่อไปครับ ปอ เอย เปย ปอ เอย เปย ต่อไปครับ เทอ วง ทวง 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 เป็นไงบ้างครับ สำหรับ part นี้ก็คือง่ายมากเลยใช่ไหมครับ สำหรับ part สระนะฮะ นี่ก็คือแบบฝึกหัดที่เราทำ มีใครถูกบ้างเอ่ย มีใครเดาถูกบ้างและอ่านออกเสียงถูกบ้าง ก็ขอชื่นชมด้วยนะครับ ก็สำหรับ part นี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็รอ EP หน้านะครับ ว่า EP หน้าเนี่ยเราจะสอนเรื่องอะไรต่อ สำหรับวันนี้ก็ 再见นะครับ 大家拜拜。